อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งครับ จานเซฟสองรอบแล้วครับ สายแตก เมื่อวานก็แตกไปแล้วหนึ่งรอบ วันนี้แตกอีกหนึ่งรอบนะครับ ลุงแอบ โอ้ลุงแอบขุดได้ระดับดีมากเลย ดูครับ ระดับ ได้ระดับดีมากเลย เนี่ยมาบอกตรงนี้ทันครับ เมื่อวานมาบอกตรงนี้ มันจะดู อ่าโอเคอยู่ แอบ อาจารย์โอ โอแอบเอียวครับ เย้คุณโอเดี๋ยวซูมนะโอ้มีคนมีโฟร์แมนครับนะ อาจารย์เอียวครับ นู่นโอ้มีโฟร์แมนคุมงานครับอาจารย์โอ ได้อาจารย์เอียวคุมงานครับ พี่บล็อกเอ๊เขาขุดตัวเองไปวางใส่ไปทำไมลูก
ก็หนูไม่มีอะไร
ไปเอาเอ็มร้อยไปให้ ลุงแอบก่อน แล้วค่อยเอาไปให้ลุงโอ
ไม่ ชอบให้หนูลงที่โคลนอีก
ปลาเสบปลาเสบ สายแตกสองวันแล้วนะครับ หมดไป สี่พันแล้วโอ้ ไฮดรอลิกอีก หมดไปประมาณหกพันแล้วครับ ช้าๆครับ จานโอเสร็จแล้วนะครับ เคลียริ่งแล้ว จานโอมาเคลียร์คันแล้วนะครับนะ เคลียร์คันแล้ว จานแอบก็เหลือประมาณอีกเจ็ดสิบเมตรครับ มัวแต่สายแตกนะครับ ตรงนี้ป่องครับจานเสียบ ตรงนั้นโอเคอยู่ครับ ตรงโค้ง ไปเอาเอ็มร้อยไปให้ลุงไปลูก เดินไปตรงนู้น ไป
เจ้า
นั่นเดิน
ไม่เจ้า
เดินไปฝั่งนู้นสิ ตรงนี้เดี๋ยวลุงก็ตักมาใส่หรอกพี่บล็อก โอ้เดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นลูก เก่งมากลูก เก่งเก่งเก่ง อ่าเดินไปลูก เออ เก่งมากเลย แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดน้ำให้เล่นแล้ว หนึ่งขวดครับ หนึ่งขวดลูก โอ้ ดูพี่บล็อกครับ เก่งมากเลยครับ นี่ เอาเอ็มร้อยไปฝากลุงแอบครับ ลูกชายครับ เก่งมาก นี่ครับ สุดตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวไปชมอาจารย์โอครับ ต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ